สวัสดีครับทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่ BeeLamsingTV นะครับดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกนะครับเรามาเจอเจอกันครับตามหงส์ลงสนามตามมาถึงอังกฤษนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่โรงแรมฮิลตันนะครับในมหานครลอนดอนในวันนี้แล้วนะครับก็คือวันอาทิตย์นี้จะเป็นเกมการชิงชนะเลิศฟุตบอลลีกครับหรือว่าคาราบาวครับถือเป็นถ้วยแรกนะครับของวงการฟุตบอลอังกฤษประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ในเวลา ห้าทุ่มครึ่งตามเวลาของประเทศไทยนะครับก็แน่นอนครับเกมนี้เราทราบกันดีแล้วว่าลิเวอร์พูลแชมป์เก่าแล้วก็แชมป์รายการนี้มากที่สุด Perfect สิบ เมื่อฤดูกาลที่แล้ว สิบ สมัย จะเจอกับสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับที่โหยหาความสำเร็จรายการนี้แล้วก็ลุ้นแชมป์ใหญ่ในประเทศในรอบ เจ็ด ทศวรรษนะครับนิวคาสเซิลนี่ไม่ได้แชมป์มา เจ็ดสิบ ปีนะครับในประเทศนะครับก็ตั้งแต่คากันนู้นเลยนะครับแล้วก็ฝั่งของลิเวอร์พูลนี่ก็ลุ้นแชมป์แรกในยุคของอาร์เนอ สล็อตนะครับ นิวคาสเซิลเนี่ย ถ้าจะนับทุกรายการเนี่ยห้าสิบหก ปีที่ไม่ได้แชมป์นะครับแชมป์ถ้วยรางวัลล่าสุดก็คือ Inter City Fair Cup เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ทีนี้ท่านผู้ชมลิเวอร์พูลนี่เป็นแชมป์เก่านะครับ แล้วก็เมื่อ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเอาชนะ ทางเชลซีหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับด้วยลูกโหม่งของฟิจิฟันไดในช่วง ต่อเวลาพิเศษนาทีที่หนึ่งร้อยสิบแปดนะครับครั้งนี้ได้เข้ามาป้องกันแชมป์ก็ต้องบอกว่าในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมาฟุตบอลคาราบาวครับเนี่ยหรือว่าลีกครับนะฮะ มีแชมป์แค่สามทีมนะครับก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ ลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนี่คือเส้นทางของ ว่ากันคร่าวๆและนี่คืออะไรนะครับนี่คือหนังสือประจำการแข่งขันในนัดนี้นะครับก็อันนี้ซื้อมาจากแอนฟิลด์นะครับแปลกดีแอนฟิลด์มีขายแต่ เซนต์เจมส์พาร์คไม่มีนะครับ ก็ในทริปนี้นะครับทริปทัวร์ที่ทำมาเป็นทริปพิเศษนะครับ final นะครับเป็นครั้งแรกด้วยที่ผมทำมานัดชิงชนะเลิศก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยมาทำข่าวนะครับหลายท่านที่ติดตามมาคงทราบดีนะครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็มาทำข่าวนะครับที่ pitch side นั่นก็คือที่เวมบลีย์ให้กับทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก โดยสัมภาษณ์สองผู้บริหารคนสำคัญนะครับก็คือคุณเสถียรแล้วก็น้าแอดนะครับน้าแอดคาราบาวในเวลานั้นแต่ครั้งนี้มาในฐานะของ แฟนบอลนะครับก็ทริปที่มาเนี่ยมีทั้งลิเวอร์พูลมีทั้งแมนยูด้วยนะครับแล้วก็นิวคาสเซิลนะครับนี่ที่เห็นอยู่นี่คือผ้า ของ fan-made ที่ขายที่หน้าแอนฟิลด์นะครับซื้อมาเมื่อ วันศุกร์นะครับก็ได้มีโอกาสเดินทางไปที่ไทยไซด์ก่อนนะครับไปที่บ้านของนิวคาสเซิลโชคดีครับที่ทริปของเราได้เจอกับนักฟุตบอลแล้วก็โดนพวกเราเนี่ยถ่ายภาพกันทั้งคณะเลยก็คือซานโดโตนาลีนะครับมิดฟิลด์ทีมชาติอิตาลีซึ่งเป็นตัวจักรสำคัญในแผงกองกลางของนิวคาสเซิลแล้วก็ได้เจอได้เห็นนะครับอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับบรูโน่กิมาไรส์แล้วก็ฮาวิบาร์นส์นะครับก็ที่เดินผ่านนะครับก็ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อันยอดเยี่ยมมากนะครับ ว่ากันถึงในเรื่องของเกมกันดีกว่านะครับซึ่งก็คงจะแบบ วิเคราะห์วิจารณ์กันไปพอสมควรแต่นี่คือมุมของผมนะครับซึ่งในเกมนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเองเนี่ยตัวของเอ็ดดี้ฮาวนะครับกุนซือนี่เขาก็ บอกว่าการที่ทีมเนี่ยมันผ่านเข้าชิงชนะเลิศบ่อยๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับเพราะว่ามันได้ประสบการณ์แล้วก็คุ้นเคยนะครับ หลังที่พวกเขาเนี่ยเคยเข้าชิงเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม แล้วแพ้นะครับก็แพ้กับแมนยูไนเต็ดไป ศูนย์สอง ซึ่งครั้งนั้นเนี่ย ทีมก็โดนใบแดงก่อนนะก่อนที่จะมา โดยนิกโป๊ปนิกโป๊ปเนี่ย โดนใบแดงแล้วก็ในแมตช์ที่พวกเขาแพ้ลิเวอร์พูลนะครับแล้วจากนั้นพอเข้าชิง นิกโป๊ปโดนแบน จะใช้มาตินดูบาฟกาก็ดันอยู่แมนยูนะครับซึ่งเป็นคู่แข่งในวันนั้นให้ยืมไปก็เลยต้องใช้ลอริสคาริอุส เสร็จเลยนะครับแพ้ไป ศูนย์สอง เกมนี้น่าสนใจครับเพราะว่าอาร์เนอร์สล็อตเองก็ต้องการ ที่จะครองแชมป์ ก็ถือว่าเป็นรายการแรกในการเข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับ คืออาร์เนอร์สล็อตนี่ถือว่า ผมว่าแฟนฟุตบอลลิเวอร์พูลมากมายไม่ได้คาดหวังนะครับผมก็ได้มาเจอกับคุณไม้นะครับเจ้าของร้าน Has Cup or Bash ที่เมืองลิเวอร์พูลก็คุยกันตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วผมทำหนังสือเนี่ยไม้เขาก็บอกเลยเขาบอกโอ้โห มันยาก ที่จะประสบความสำเร็จก็คือจะต้อง ให้เวลาแล้วก็ทำใจไปก่อนปรากฏว่านี่ก็เจอหน้ากันก็คุยกันบอกโหนี่มัน big surprise นะครับมัน big surprise จริงๆสำหรับการทำงานของเนอร์สล็อตซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ย มีโอกาสถึงขั้นเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกไปแล้วนะครับณเวลานี้เพราะว่า นำอาร์เซนอลอยู่สิบห้าคะแนนเล่นมากกว่านัดหนึ่งก็จริงอะแต่นำสิบห้าคะแนนเนี่ยถามว่าไอ้คนนำกับคนตามมาใครกดดันกว่านะครับ <laughs> อันนี้ก็ต้องพูดกันตรงๆนะ ทีเนี้ยไอ้ถ้วยเนี้ยมันสำคัญ สำคัญยิ่งเลยเพราะมันจะเป็นรอยต่อสำคัญนะครับที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จ คือเราหลายคนก็กลัวว่าถ้าตกแชมเปี้ยนลีก แล้วคุณก็มา มาพลาดคาราบาวครับอีกเนี่ยมันอาจจะส่งผลต่อเก้าเกมสุดท้าย ก็เป็นได้อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆนะครับทุกคนครับ เอาละครับมาว่ากันต่อถึงเกมคู่นี้นะครับก็คือลิเวอร์พูลชิงกับนิวคาสเซิลนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆสองทีมนี้เนี่ยเจอกันในนัดชิงชนะเลิศเนี่ยน้อยมากนะครับเจอกันแค่ครั้งเดียวครับก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ในฟุตบอล เอฟ เอ ครับซึ่ง บิลแชงคลีย์เนี่ยคุมทีม ลิเวอร์พูล ถล่มนิวคาสเซิลไป สามศูนย์ นะครับเควินคีแกนยิงสองประตูแล้วก็ด่วนอันตรายสตีฟไฮเวย์ยิงหนึ่งประตู ในเวลาต่อมาผู้เล่นสองคนในเกมนั้นของนิวคาสเซิลครับก็คืออลันเคนเนดีแล้วก็เทอริกแม็กเดอร์มอตนั้นได้เข้ามาร่วมทีมลิเวอร์พูลและกลายเป็นตำนานทีมเลยครับในขณะเดียวกัน จะสังเกตว่าผู้เล่นนิวคาสเซิลที่ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลส่วนใหญ่มักจะประสบความสำเร็จนะครับปีเตอร์เบียสลีย์ ดีดี้ฮามันนะครับ แล้วก็จอร์จินโยไวนัลดุมนะครับถ้าจะบอกว่าไม่ประสบความสำเร็จก็คือลุยส์นะครับโคเซ่เอนริเก้แล้วก็แอนดี้แคโรลพวกนี้ไม่ไม่ไม่โอเคนะครับ ขณะเดียวกันน่าสนใจก็คืออดีตผู้เล่นในตำนานของลิเวอร์พูลเนี่ย ไปคุมทีมนิวคาสเซิลหลายคนนะครับก็เควินคีแกนนะครับ เทอร์รี่แม็กเดอร์มอตนะครับเคนนี่ดัลกลิชแกรมซูเนตรวมไปถึงราฟาเบนิเตสนะครับ <laughs> ก็แปลกดีนะครับราฟานี่เป็นอดีตกุนซือทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็ ทั้ง นิวคาสเซิลทั้งที่เป็นคนสเปนนะครับซึ่งมันคนละแบบกับทางพวกคิงเคฟพวกดัลกลิชพวกซูเนตนะครับพวกนั้นนะครับ ก็ถือว่าเออ <laughs> แปลกดีเหมือนกันนะสำหรับคู่นี้ทีนี้ถ้าว่ากันถึงในเรื่องของแท็กติกในการเล่นเนี่ย นิวคาสเซิลเป็นทีมที่เจาะแนวรับคู่แข่งด้วยบอลช่องนะครับเป็นบอลช่องทะลุแนวรับคู่แข่งเป็นหลัก เพราะมีมิดฟิลด์ที่ดีทั้งสามคน แล้วดูแล้วเกมนี้จะฟิตทั้งสามคนด้วยนะครับก็คือชัวลินตอนนะครับบรูโน่กิมาไรส์แล้วก็ทางซันโดโตนาลีแต่ปีนี้คนหนึ่งที่ต้องยอมรับเลยว่าเล่นดีมากยกระดับตัวเองครับก็คือจาคอบแรมซี่นะครับเป็นทางด้านขวาแต่ประเด็นก็คือการขาดทางด้านซ้ายนะครับก็ แอนโทนีกอร์ดอนไม่อยู่แต่มันก็ชนกันมาดีกับลิเวอร์พูลซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยก็จะไม่มีแบ็คขวาแท้ๆเนี่ยที่เล่นได้เลยถึงสามคนนะครับต้องเป็นตัวเลือกตัวที่สี่เลยเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้จับตามองในเกมนี้ก่อนนะครับก็คือเรื่องการจ่ายบอลทะลุช่องในพรีเมียร์ลีกนิวคาสเซิลทำได้ถึงหกสิบสี่ครั้งนะครับ ก็เป็นอันดับสามของลีกเป็นรองแค่แอสตันวิลล่ากับเชลซีเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า วิลล่าเองเคยทำได้ดีในการเจอกับลิเวอร์พูลเช่นเดียวกับเชลซีนะครับไอ้บอลทะลุช่องนี่อันตราย แดนกลางทั้งสามคนสามารถที่จะ cover ในทุกพื้นที่ของสนามคือเล่นด้วยการมีวินัยแล้วก็พลังงานที่ค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะรุกหรือรับนะครับ แล้วก็ปีนี้ถือว่ามีทีเด็ดตรงอเล็กซานเดอร์อิซัก สามสิบเอ็ด เกม ยี่สิบสอง ประตูนะครับ อย่างไรก็ดีครับ นิวคาสเซิลมีข้อหนึ่งเลยที่น่าจับตามองก็คือการ check line นะครับ เรื่องของการ check line แล้วก็การเปิดพื้นที่หน้าประตู เนื่องจากว่าสามมิดฟิลด์เนี่ยมันเคลื่อนไปด้วยนะฮะ เคลื่อนไปแล้วกลับมาไม่ค่อยทัน นี่คือข้อหนึ่งนะ อาจจะวิ่งไม่หยุดอะแต่ว่าการกลับสู่ตำแหน่งเนี่ยอาจจะไม่ดีนักนะครับ ในขณะที่เดียวกันลิเวอร์พูลแน่นอนครับ หลายคนยังมีการตำหนิอะไรก็แล้วแต่แต่ไม่รู้ แต่ลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นแชมป์ไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีก แล้วก็ไล่ล่าแชมป์ฟุตบอลในรายการลีกครับ นี่รวมไปถึงการตกรอบแชมเปี้ยนลีก ซึ่งพวกเขาเนี่ยทำหน้าที่ได้ดีในช่วงของรอบ league phase นะครับ แล้วก็มาเจอบอล speed ของ เป แอส เช เพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่าลิเวอร์พูลจะเจอกับนิวคาสเซิลแล้วเจอบอล speed เนี่ย นิวคาสเซิลก็ไม่ได้ speed ขนาดนั้นนะ แต่มีบอลช่องที่น่าสนใจ และลิเวอร์พูลเนี่ยมีเกมสวนกลับที่ดีมากนะครับในฤดูกาลนี้ สิบสาม ประตูมากที่สุด พวกเขาเข้าพื้นที่สุดท้ายของคู่แข่งได้มากที่สุดด้วย แล้วก็ทำประตูในกรอบเขตโทษถึง หกสิบห้า นะครับ จาก หกสิบเก้า เยอะนะครับ ทำได้ขนาดนั้น วิธีการของอาร์เน สล็อตเองเนี่ยค่อนข้างจะหลากหลาย มีบอลสั้นบอลยาว มี press บน มี mark zone นะครับ แล้วก็บางทีไม่จำเป็นต้องฝ่ายครอบครองบอลเสมอไป แล้วก็หาวิธีเล่นงานแล้วก็ลงโทษคู่แข่ง สิ่งที่ลิเวอร์พูลดูเบาลงตอนนี้ผมว่าคู่มิดฟิลด์ตรงกลาง ก็คืออเล็กซิส แมคคาลิสเตอร์กับตัวของไรอัน กาเวนแบสเนี่ยผมมองว่าอาจจะเพลียไปนิดนึงนะครับ แต่ว่ายังไงยังไงก็ดีกว่านะฮะยังไงก็ดีกว่า ทีนี้นิวคาสเซิลเองเนี่ยนะครับถ้าว่ากันถึงการลงสนามในเวมบลีย์ทั้งนิวเวมบลีย์แล้วก็โอเวมบลีย์นะครับนิวคาสเซิลเนี่ยผ่านเวมบลีย์มา สิบสี่ ครั้งในทุกรายการ ชนะ ห้า ใน เอฟ เอ คัพไฟนอลจาก หก นะครับอ่าก็เอาชนะ ห้า ครั้งขออภัยนะครับ ชนะครั้ง ห้า ครั้ง แล้วก็แพ้ไป เก้า แต่เล่นเวมบลีย์ใหม่เนี่ยนิวคาสเซิลแพ้หมดเลยนะครับ ก็คือแพ้สเปอร์ในการที่สเปอร์เนี่ยใช้สนามเป็นเป็นสนามเหย้าในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับที่สเปอร์มาเช่านะครับ แล้วก็หนล่าสุดก็คือแพ้แมนยูในนัดชิงคาราบาวคัพนี่แหละครับปี สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยสนามนี้มันคือแอนฟิลด์เซาท์ของพวกเขานะครับ ของเดิมเนี่ยเล่นถึง สามสิบ นัดนะครับ ชนะไป สิบเจ็ด แพ้ แปด แล้วก็การเล่นเวมบลีย์ใหม่เนี่ย สิบสอง ครั้งเนี่ยนะครับ ชนะไป เจ็ด แพ้ ห้า ถือว่าสถิติค่อนข้างสูสีนะครับ ถ้าเรานับคาราบาวคัพเนี่ยลิเวอร์พูลเข้ามาในสนามใหม่เนี่ยชิงถึง สี่ ครั้งนะครับ ชนะไป สาม แต่ไม่เคยชนะในเวลา ต่อเวลาหมดเลย ต่อเวลากับคาร์ดิฟนะฮะ ต่อเวลากับแมนซิตี้แล้วแพ้นะครับ ต่อเวลากับเชลซีแล้วชนะ สิบเอ็ด สิบ นะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยต่อเวลากับเชลซีแล้วก็ชนะ หนึ่งศูนย์ ไม่ง่ายครับ แล้วผู้ตัดสินเกมนี้ก็คือจอห์นบรูคจากเบตันโมเบรในแลงกาเชอร์นะครับ คนนี้ก็เคยเป่านิวคาสเซิลเก้านัด ชนะหกแพ้สาม เป่าลิเวอร์พูลเจ็ดนัด ชนะสี่เสมอหนึ่งแล้ว บรูคเองนี่ก็เป็นคนที่ไล่เฟอร์จิลฟันไดออกจากสนามในเกมที่เจอกับนิวคาสเซิลนะครับที่เซนต์เจมส์พาร์คเมื่อสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสาม แต่ว่าลิเวอร์พูลพลิกกลับมาชนะ สองหนึ่ง จากดาร์วินนูเยส นะแล้วก็เป็นคนที่เยอร์เกนคล็อปเนี่ยวิ่งไปดีใจใส่ว่าแกเป็นผู้ตัดสินที่สี่ในเกมที่ลิเวอร์พูลเจอสเปอร์ไอ้ที่ สี่สาม อ่ะครับ <laughs> นั่นแหละวันนั้นก็ลุงลังพอสมควร สุดท้ายเนี่ยผมมองว่าโอกาสเป็นของลิเวอร์พูลครับที่ดีกว่า เออแบ็คอาจจะต้องใช้จาเรลคอนชานะครับแล้วก็ต้องพึ่งว่าดูว่าอิบราฮิมาโกนาเต้เนี่ยจะฟิตพอหรือเปล่า แต่ตรงอื่น ถือว่าตัวเปลี่ยนนะครับ ตัวเปลี่ยนไม่เยอะทั้งคู่แต่ลิเวอร์พูลดูดีกว่า แชมป์สมัยที่สิบเอ็ดจะเป็นของเขาแต่อยู่ที่ว่าจะจบภายใน เก้าสิบนาทีหรือเปล่าผมแอบคิดนะครับว่า อาจจะจบในเก้าสิบนาทีครับโอเคและนี่คือทั้งหมดครับของ BeeLamsingTV ในวันนี้นะครับก็สดตรงจากอังกฤษนะครับ ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะท่านชื่นชอบนะครับถ้าไม่ชื่นชอบก็ไม่เป็นไรข้ามๆไปไม่ว่ากันนะครับนี่แหละครับพรุ่งนี้จะเข้าไปดูเกมนี้